ทวิตเทสว่ะอ้อย
ต้องลิเวอร์พูลเตะอยู่นี่พอดีแล้วลิเวอร์พูลเตะกำลังเตะอยู่ใช่ปะ
คิด
เอมี่
แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ว่ายังไง
สเปอร์เสมอไปแล้ว
ไม่ยากโฟมเซตอะ
ไม่ยากมึงไงดิ
ยากแล้วตัวมันอะ
ได้ได้กูจะพยายามนะครับ
มึงหลบ W มันแค่นั้นมันทำอะไรมึงไม่ได้แล้ว
แล้วอะไรกูไม่ได้เลยใช่ไหม
มึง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 ไม่ต้องมึงเดินวนมาเรื่อยๆอะจังหวะมันจะ W อะ
ได้ได้เน้นเดินวนเลยนะ
มัน มันมันก็ไม่โดนแล้ว สองประตู
ไม่ดูลิเวอร์พูลเรียกกูดูลิเวอร์พูลเหรอสองศูนย์บอกกูด้วย
สองศูนย์ผม
ใช่เหรอ
จริง
จริงวะอันนี้นี่ไม่หลอกนะ
กูคลิกหน้าประตูเข้าซาร่า
เออ
อะไรวะ
<laughs> ฉีกห่างวะเนี่ยแต้มฉีกก็ได้อย่างเงี้ย
เออฉีกอันนอนไปก่อนละ
เอ้ย
อ้อยว่าไงอ้อยว่าไงอ้อยว่าไง
เอากันเลย
กูกูยอมเขาอะปีนี้อะเหี้ย
เออต้องยอมอ่ะต้องยอม
เฮ้ยใจะเย็นเลยตั้งเยอะอายุ
ไอ้เหี้ยมึงมันไอ้เหี้ยเก้าแต้มไอ้ก้ามันต้องสนุกสามสามอ่ะ
สามนัดเหรอ
อาบน้ำเองนะเว้ย
เออขนาดอันนี้กูกูกูรวมกูรวมเอเวอร์ตันไปแล้วนะเว้ย
สามนัดเอง อืม
เออ
ถ้าแม่งยังไงแม่งก็ชนะเอเวอร์ตันกูดูแม่ง
ไอ้นอนเจออะไรไอ้นอนหน้าหน้าหน้าที่เจอวันที่สองที่เจออะไร
ยอม เบนฟอร์ดเบนฟอร์ด
อุ้ยเลฟฟอร์ด
เบนฟอร์ด
เลฟฟอร์ดก็ ง่ายวะ
น่ากลัวอยู่
เออแอบน่ากลัว
เฮ้ย
ไอ้แต่เดี๋ยวไม่มัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ในบ้านที่เดี๋ยว
ไปอะกูไปอะอ้อยอ้อย
อ้อยอ้อยอ้อยมุมไม่ดีอ้อย
อ้อยเข้าทำไมอ้อยเข้าทำไม
อ้อย เรียบร้อยกูไม่ช่วยแล้วไอ้เหี้ย
การเรียนฟาร์มอ่ะ
เฮ้ยรอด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 
ก้าวกูมา
อู้ อู้
เอาไหมเอาไหมเอางี้เอาไหมเอาไหม
อู้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยังกูยังไม่มีอะไรเล่นเลย
เชียกูสัสเลยกูมึงก็ไปแทงแล้ววะ
แล้วชูเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เอา มันไม่ดีตรงไหนวะเฮียไม่ซีกู
เล่นลิเกไม่ได้มึงอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยเฮ้ย
สู้
ถ้าสกินกูนี่สวยด้วยสมัยก่อนอะ
อืมดีดีไม่ตายแต่เสียกันเยอะอยู่อะ
มีเทียด้วยนะ นี่ อานาย
อู้
อ้อยเข้าคลิปเลยนะ
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
ช่วยช่วยได้
เย้
เฮ้ยน่าน่า
ไม่มันจะไม่ได้กิน
เสียงโรนัลโดน่าเอามาใส่ในนี้นะ
เอามาละเดี๋ยว
เออ
เออว่ะ
กูไปหาให้
ซื้อ
เอาเบาๆเอาเบาๆ
ซื้อ
เฮียกูสู้ได้นี่หว่าทำไมกูสู้วะ
ก็นั่นแหละกูถึงบอกมึงไง
มัน เวลเวลน้อยไอ้โฟมตอนนั้นอะ
เย้ damage เบาละลาดยะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยสุดระยะ
นิดเดียว นิดเดียวเอง
พี่นรกขอบจอ
นี่ไง
กูดี
มีคนแบกแล้วอ้อยมีคนแบกแล้ว
ดี
เอาใครดีวะเอาทวิตไหมอ้อย
เชี่ยตรงกลางแบกกูอะ
ก็ได้รอเรื่องสองก็ได้กูจะได้บอกเลย
โอ้กูปิงอะไรเนี่ย ลิเวอร์พูลแม่งดูดเน็ตกูไอ้สัส
ไม่บอกละ
สามศูนย์
เฮ้ยมึงพูดจริงปะเนี่ย
มึงกล้ามาโอ้เกือบละ
เชี่ย
ชิดหน้าประตูแล้วเมื่อกี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
มาจ้าเลยเมื่อกี้
ตามไม่ทันว่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ยากยากโอเค เทนมันดึงมึงได้ไหม
ออกแล้วว่าอีคิไว้ก็เมื่อกี้ออกอะไรลืม ไม่ได้เล่นเป็นหลายซีซั่นเกินเออคืออะไร
อ่าใช่เอกฤทธิ์ มึงก็เปิดดูสิวะ
เจอแล้วเจอแล้ว
กูไม่เอาครับจอครับมันจอมันซ่าอีกอะ
เออ
เฮ้ย
มีตันปะ
อะไรอ่ะ
เห็นไหมมึงเห็นปะ
เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรอะอะไรอะ
ตันเอ้ยโอ้โหไม่ได้เดินนะครับ
อุ้ยโอ้เจอคอมโบเจอคอมโบ
โอ้โหไม่ได้เดินไอ้เหี้ย
เอา
อุ้ย
โอ้ย
โอ
เจอคอมโบ
ตัน้แปดล้านวิไอ้เหี้ย
What the fuck
คอมโบ
สู
ขโมยคน้จีนไอ้เหี้ย
คนมันหิวคนมันหิวคนมันหิว
มันเดินเข้ามาอะไรขนาดนั้นวะ
เจอคอมโบ
มันหิวมือจัดเลยเว้ยไอ้ก้าไอ้ไก่
ไม่โดน
โอ้ยไอ้ไก่ตันว่า
ขอโทษขอโทษ
เอ้ย
ไก่
เอาใหม่
ที่พูดมาก็คือมีเหตุผลมาก
มันมีวอร์ด มังกรเหรอเอาแล้วเหรอเอาอยู่นี่หว่า
ทำไมกูกด skill ไม่ค่อยติดวะไอ้เหี้ย
ๆทำไมวะ เป็นอาการเป็นยังไง
กดแล้วมันไม่ออกไอ้เหี้ย
ไม่ออก
กดแล้วมันเหมือนมัน delay ไอ้เหี้ยแล้วมันก็ไม่ออกเลยอะ
เอาอย่าเอาอย่า จะแค่จะแค่
กูไปกูมีหก กูมี ulti มายัง
ไม่กล้า
เดี๋ยว
มันไม่มีใคร
ตันว่ะ
ดิไอ้เหี้ย
ยกเปล่าไอ้กา
มันมัน
เอาไม่มีอ่ะ
มัน มันสุดระยะเกิน
ไม่มีไม่มี
คีย์บอร์ดกูจะพังเลยนะเมื่อกี้
เอาไม่เอาต่อ เลยอะไรอย่างนั้นนะ
อุ้ยไอ้เหี้ยคีบบังพอดี
อุ้ยเกือบไปน้อง
ของไอ้นิวล็อกนะโอเคป่ะ โอเคไม่ทัน
อุ้ยไม่ทัน
เฮ้ย
ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ได้ไหมน่ะ
ตายไปฮะ สี่ศูนย์ว่ะ
ไอ้ตัวกูมันช้าจริงไอ้เหี้ยกด skill แล้วไม่ไม่ออกไอ้สัสฉุนไอ้เหี้ย
วะ ติดได้ยังไงวะ
คิ้วเลยอ่ะ
ครึ่งหลอดเอ้ย
มึงแพ้ออคีป่ะผม
อะไรนะ
เมื่อกี้มึงกูใส่มาแล้วแต่มึงพุ่งไปเอาคีป่ะ
ตาย
ใช่กูอยากให้ลดก่อน
นั่นแหละ
แม่งระแวงจัดเลยเหี้ย
เอ้ยมาไหมมาไหม
เฮ้ย มีตานะไอ้เหี้ยแต่ไม่กล้าเฮ้ยกูได้กูว่า
โอ้ยไม่ทัน
เอ้ยมาไหมข้างล่างอ่ะ
ไม่ไม่มาไม่มา
มาเหี้ยบวกอยู่ โอ้ย ไม่ไม่ใช่จังหวะที่คุยนะไอ้ไก่ไม่ใช่จังหวะที่คุยนะ
ล่างโดน
อ้อยอ้อยอ้อยนี่มึง
การเล่นไปการเล่นไปล่างการเล่นไปล่าง
มึงได้แล้วใช่ไหม
มีมีไม่กลัว เออมีฮิวอยู่ไม่กลัวไม่กลัว
อ้อยตรงนี้
สวยผม
ไม่โดนเหรอ
เจ๊
อืม อ๋อ
พูดไปนู่นเหรอ
ได้ปะ กี่เซตมันใช้อะไรไปบ้างวะมันใช้ติดปะ
ไม่เห็น
ลืมดูเนี่ย
ไม่ไม่ได้ใช้ใส่กูอะ
เออไม่น่าน่าใช้
ไอ้ไก่ไอ้ไก่
โอ้ยคีบัง
ไม่ได้หิวเหรอผม
ไอ้ไก่
โอ้ยกดผิด skill กดผิด skill กดใส่ผิดคน
กูซ้ำด้วย
คีบังอ่ะ จะเราจะต่อนะ
อ๋อผิด skill เนี่ย เอาไง
โอ้ย
แล้ว
มีฮิวมี มีโล่มีโล่
สวยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยนี่ ไอ้ก้าไอ้นี่
อันนี้หนี อันนี้หนีไม่ได้
อะไร ไอ อี หรือ Immortal Shield ดีวะ
ไอ้ไอ้
แรงไปเลยเหรอ่ะ
ไอ้ดีกว่า
คลาสติล
ชั่วโมงไอ้สาระแบบ
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจแฟง
สรุป
เน้นสับ
ไอ้ไก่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 
ออยดับ
โอ้โหเร็วมาก
อุ้ย บอกหมดเลยเหรอเพื่อน
อ้อยล็อก สวยอ้อย
ไม่ให้ไปทางไหน
ไม่มีล็อกว่ะ
สวยสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา
อยู่
เจอเจ็บบอก
ทวิตทวิตด้านล่างไว้ไก่
ระวังโดนดึงนะ
โอเค ไป
มีเฮเลยนะ
เฮ้ยอ้อย เทสก็ได้เทสก็ได้เทสก็ได้
ใครก็ได้จับจับได้
เฮได้ไหมเนี่ยเอามาเลยโอ้โหสุด อุ้ยสวย
กูไปไม่ได้ว่ะ
ไม่ไม่ไม่มีสองคนไม่ยก
สู้ๆนะสู้ๆนะ
เอา
ไม่ไม่ไม่ไปเอาไปเลยแบ่งแบ่งคิวกันบ้าง
ก่อนนะ
อยู่นู่นอยู่นู่น
อ้อมอ้อมอ้อมมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
เฮ้ยขบวนการ
เอาเอาเอาดักเลยเอาดักเลย
Power Ranger เฮ้ยมันสับสน
ดักเลย มันสับสน อุ้ย
สวยไหม
สองวิ
ตาย
ไม่ได้ขยับไอ้เหี้ย
คอมโบหมาชิบหายเลยเหี้ย
นักร้องป๊อปปองกูลมาร้องนะเว้ยวันเนี้ย
ตายเลยไอ้นี่
ฮะ
โอ้
วันนี้
อะไรนะ
ที่งานพี่กูนักร้องป๊อปปองกูลมาร้อง
เอ้ย
ใช่เหรอเพราะพวกกูจริงเหรอ
นักร้องมาปองกูลมาปองกูลเลยตัวจริงเลยเหรอ
ไม่ ไม่ไม่ไม่แม่งอ้วนใส่แว่นไอ้เหี้ยอ้วนอ้วน
ก็ไอ้เหี้ยแหละ
อ๋อ
เหี้ย
ใส่แว่น
ไอ้เหี้ย
มันเรียกอุ้ย
ตัวจริงอย่างรวยเลย
อ้อย
ไอ้ไก่
เรียบร้อยละ
ลาก่อน
คอมโบ นิสซาน
ใช่ใช่เชื่อใจฉัน
มาแล้วตัวบอกมาแล้วมาข้างหลังเอาคนเนี้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โฟมมึงมียกโฟม
ไอ้โฟมยกตันพวกกูตันต่อ
สวย
แค่แหละฮะ
<laughs> ไฟเตอร์ อุ้ยโอ้โห โอ้โห ไอ้
เหี้ย
ไอ้ไก่
เหี้ย
คอมโบโคตรเหี้ยคอมโบคอมโบโคตรเหี้ยเลยกูพูดเลย
ดรีมจัด
คอมโบคนจีนเฮีย
เมื่อกี้
เหี้ย
อีคนจีนเฮียแผ่นดินใหญ่
ดรีมจัด
เหี้ยสิบสามแล้วอะ
ร้านเขาอ้อยมึงอะ อยากเล่น
เฮ้ย พูดดีๆไอ้เหี้ย
พูดดีๆอ่ะ
เออคุยดีหน่อยใครแบกรู้ไหมเนี่ย
โทษครับ
เฮ้ย
จริงจังจัดเหรอแฟง พูดดีๆว่ะ น้ำเสียงแม่งแบบ โกรธแล้วนะ มามามาโอ้โหเฮียมึงไม่ได้เดินไหมเนี่ยไอ้สัส
โอ้ยโอ้ย
แอนนี่ไม่อยู่แอนนี่ไม่อยู่แอนนี่อยู่
หวยเซาเทียนไม่ใช่
วันนี้มันตายของเจ้า
วันนี้มันตาเจ้า โอหัง แต่จริงเข้ามา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
happy happy สุด
เออ
ได้ปะ
เชี่ยเขาจะเอากูแทนไอ้สัสเอ้ย แอบ
โอ้ยสัญญาเลยว่ะ
Help me please motherfucker someone following me
กูไม่ได้ขึ้นไอ้แฟง
เอ้า
โอ้ยโดน
เอาไหม
ผมมาผม
เผาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนเก่าโดนเผาไอ้เหี้ยไก่โคตรแรง
<laughs>
โอ้ โอ้ยเชี่ยกูลาอีกแล้ว
พ่อมึงแฟดตามกูไอ้เหี้ยนะ
เฮ้ยคอมโบกันคอมโบกันไอ้แฟงเอ้าทำไมมันหายวะมันโดนออกแล้วอะออกล้างเหรอ
เออ
เออใช่ไหม
อ่า
อ๋อ
แม่ง
เฮ้ยอ้าวเชี่ย
W
อ้าวเพื่อนเดี๋ยว
W W มา W
โอ้ได้
W มัน W มันล้างได้
เฮ้ยช่วยอยู่เราล็อกอยู่
W มันล้างได้
อ้าวสวยได้อย่างงี้
ประเด็นอะ
เอาเหรอ
เออล้างได้
โอ้โห
สวย
รอบเดียวนะ
ไอ้เฮียสไนเปอร์วะ ตัน
นี่ไงใครข้างบนต้องโดนนะใคร
โอเคมีมีแค่สองมีก๊อกสองมีก๊อกสองมีก๊อกสอง
ไอ้เหี้ยปิดหน้า
ว่ากันเลยร้องอะ
ปิดหน้าปิดหลังไอ้เหี้ย
เคเป็นไงน้อง
คู่หูหาย
กูเมนนะไอ้เหี้ยกูเล่นมาก็ tier ห้าแล้วน้อง ข้ามกำแพงนี่โคตรช่ำกูบอกเลย
เวละ
ไปตัดแว่นใหม่ได้ไหม
ไปกูไปกูไป
มันแฟดไปแล้วนะมันแฟดไปแล้วแฟด
เจอกันตรงนี้ตรงนี้
เอาไหมเอาไหมเอาเอาไหม กดผิดไปอีโมดขึ้นเฉยเลย
เอา
ไอ้ไก่เผามันแรงมึงช่วยโฟมเออสวย
แทงมาเลยกะ โอ้
เอ้ยป้อมกลาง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 
ตอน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 
อ้อยไม่ถึงไม่ถึง
เชี่ยมันแฟดเลยเหรอ
โอ้โห
แฟดอะ
เฮ้ยมันเอาคู่หูคนจีนไปเหรอ
เอา
ตายเหี้ยโดนเผาไก่
โอ้ยโดนหมีตีไม่ช่วยเลยเหรออยู่ทางบ้าน
รอยกล้าด้วย
ก๋วยเตี๋ยว
พลังธาตุของเจ้าก็คือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
I'm falling for you, girl, I look in your eyes, I need something. เอาไหมแฟง
เอาได้รอดมารอดมาเอาไอ้อ้อยมาละ
ปล่อยหน่อยดิ โอ้ไกลเกินไอ้เหี้ยล่อมันมานี่มันไกลมากเลยนะ
ตรงนี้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 มันอยู่นี้
เหี้ย
รอดมารอดมา
ผม ต้มเอา เอา
เหี้ยพลาดเลย
ไม่ต้องช่วยก็ได้มั้ง
เอา
ไม่ต้องช่วยวะ
แล้วมันอยู่คนเดียวนะ
กำลังจะอันตีไอ้เหี้ย
เอาหายไปแล้ว
ไหว
กลับบ้านนะเดี๋ยวว้าไปเกิด ได้โซจีแล้ว
อุ้ยมันกดล้างว่ะ
เฮ้ยเหี้ยโดนแอนนี่ แอนนี่
อุ้ย
ฮีฮี
ร้องอย่างกูเลยกูกูกูคิดอยู่เยี่ยวร้องไงวะ
แอนนี่ใช่ไหม
อ๋อแอนนี่ are you okay
เราเรา นี่
Are you okay Annie
เฮ้ย
Are you okay Annie
เฮ้ยมันเออ
เว้ยเหี้ย
มาแล้วเพื่อน
แฟดอะ
มา
คูลดาวน์มันยังไม่พออ่ะโอ้
เฮ้ยว่าแปลก
กูดาวกูยี่สิบห้า
ๆโอ้
คูลดาวน์กูต้องเร็วกว่านี้อีกนิดนึงเมื่อกี้ได้แล้วเนี่ย
ตามที่กู
เที่ยวลืม
โอ้โหแอนนี่ตันอย่างนาน
สตาร์ททันที
ตันคนจีนเหรอแต่ตันทีมกูนานกว่าเอ้ย ตายอีกนะ
อ้าวกูได้อีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเกือบโดน
เฮ้ยขอแตกหน่อย
ไอ้นี่อยู่อยู่ขวา
Are you okay Annie แอนนี่ แปลกเลย
เฮ้ยได้แล้ว
ขอเก้าวิได้ปะ
เออไม่โดน
ดาบกูมันเล็ก
ได้สวย
แล้วอะไรวะเก้าวิ โอ้
โอ้ยเหี้ยเซฟ
โอ้ยเยี่ยฟงงามอีกแล้ว
โอ้โห กี่ทีแล้วเนี่ยตอนนี้
เออมันอีดีไปวะ
กรอบไปดิมึงกรอบไปดิ
ไม่ได้ ที่ดูแล้วเหรอเฮียฝันดีแล้ววันนี้เฮียเล่นเลเวลเกิดกับลิเวอร์พูลชนะนี่ก็
เฮ้ยรอด้วยเจ็ดวิกูไปเทเล
เทเลโฟนเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งจบเดี๋ยวเพิ่งจบกลับบ้าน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 
เออเดี๋ยว ช่วยกันติ๊กช่วยกันติ๊กช่วยกันติ๊ก
ได้เขาจบ
แค่คีมันก็ไม่ไหวแล้วมั้ง
ได้ยังไงก็แตก
ไม่น่าไหวละหรือไหวอ่ะ
ไปด้วย
ไหวอ่ะ
อยากลอง
I need to complain
โอ้ไม่น่าตีป้อม
กูมาแล้ว
สองตาแล้วว่ะ
เฮีย